อ่ะ
อยากกินส้มตำแซ่บๆเด้ ไปหาเบิ่งบักบักกอก่อนนะ มีเจ้าของบ่นะ ป๊าดเขาเขียนป้ายติดไว้พร้อม ห้ามลักมะละกอ เออ ถ้าลักแล้วสิเป็นแนวใดเนาะบัดนี้ บ่มีคน เอาก่อนนะ
นี่ทำอะไรของแกเนี่ย แกรักมะละกอใช่ไหม ฮะ นี่แกรักมะละกอใช่ไหมเขียนป้ายบอกอยู่นะเห็นไหมเห็นป้ายไหม เขาบอกแล้วไงว่าห้ามลักนี่แกมาลักมะละกอใช่ไหม
เอาก็มันอยากกินหยังตำแซ่บๆเนี่ยแหม่ โอ้ยก็เอาหน่วยเดียวนึง
รู้ไหมว่าเขียนป้ายบอกว่าไงถ้าลักมะละกอแล้วจะโดนนะ ดังนั้นแกต้องโดนทำโทษ
โดนทำโทษยังไงอะ
โอเคไหมอยากได้มะละกอต้องโดนทำโทษ
โดนทำโทษยังไง
ไปหันหน้าเข้าไป
หน้าเข้าไป
ไป ก้มหัวลง <laughs> ก้มลงไป จะทำอะไร
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
บอกว่าให้ก้มนี้ก้มมาจับเอานี่ เอาเลยหัก อันนี้คือโทษฐานลักมะละกอ เอาก้มลงไป
คิดไปสักไกลเลย
ก้มแล้วงัดอย่างนี้ไง อืม อืม เป็นไงล่ะโอเคไหม จะเอาอีกไหมมะละกออ่ะ เขาล่างฮะบอกแล้วไงเนี่ยเนี่ยดูด้วยป้ายอ่ะห้ามลัก
ห้ามลัก
ใช่ถ้าอยากกินต้องมาซื้อเข้าใจไหม
ต้องมาซื้อ
ใช่
นึกว่าให้มาขอ
ไม่ได้ต้องมาซื้อ เอาไปเอาไป
นะ
ไป
ขอแค่ หน่วยเดียวเอง
ไปเลย เขาล่างอย่ามาลักอีกเด้อ